ฮิฮิฮิ ฮิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ป๊าเป็นอะไร
เหมือนลูกกูเลย ใช่แหละ สภาพนี้ลูกกูชัวร์ กะโหลกอย่างเงี้ยลูกกูชัวร์ จริงถ้ากะโหลกอย่างเงี้ยลูกกูชัวร์
ป๊า ป๊าสวัสดีค่ะ ป๊าหนูคิดถึงป๊าจังเลย
สวัสดีครับ
ป๊าวันนี้หนูแข่งมาชนะด้วย
นี่ครับ รู้เลยอ่ะกะโหลกอย่างเงี้ยใช่ลูกกูแน่
ฮะ ฮะ ป๊าว่าหนูจะโดดเหรอ
อ้าวหรือไม่จริงอ่ะ ดูดิ
หนูอ่านให้เฉยๆหรอ
กะโหลกเชื่อ กะโหลกนี้ใช่เลยกะโหลกนี้ใช่เลย มาดิสิ ดูดิดูดิดูดิ เฮ้ย เอ้ย ว้าต่อยว่าว เฮ้ย เฮ้ยต่อยว่าว วู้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 ต่อยว่าว
ป๊า ป๊าเปิดเสียงต่อแบบนี้ไม่ได้
วู้ นี่เปิดเสียงออโต้เลย นี่ เปิดเสียงออโต้เลยไง เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 ตาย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  ตายตายตาย เฮ้ย ตาย อ้าวงงวิ่งชนทำไมลูกวิ่งชนทำไมวิ่งชนมาทำไมลูกฮะ ฮึบฮึบ อะ วู้ฮู้วู้ วู้วู้ หมัดเบิร์ดหมัดเบิร์ด เฮ้ย ตายตาย ตาย ว้าหลบหลบแล้วใส่ มาเป็นจักรจีอ่ะ เอาได้ มันจะมาจักรจีป่ะลูกจักรจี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  จักรจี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  จักรจีจักรจี
ป๊าเป็นอะไร
จักรจีไอ้จักรจีไม่จักรจีหรือไง จักรจีจักรจี จักรจี จักรจีจักรจี จักรจี แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อ ยังนอนเปร โอ โอโอละเฮกล่อมลูกน้อยนอนเป ไม่ผ่านหันเห ไป ไปไป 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 อุ๊ยอุ๊ยต่อยกันอย่างนี้ต่อยกันอย่างนี้ไป วู้ฮู้ ช้าเหรอมาช้าก็โดนดิอย่างเงี้ย อ่ะหนึ่งสองเอ๊ะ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  เฮ้ยงงเฮ้ยงงงงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะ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 ฮิฮิ ฮิฮิฮิ ฮิฮิ ฮิ กูคนระยองฮิฮิ ฮิ ฮิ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  ฮิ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  ไอ้ ทุเรียนไหมจ๊ะ ระยองฮิ ฮิฮิ ฮิวิ่งฮิฮิฮิ ฮิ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  คิดถึงเธอแทบใจจะขาดอยากให้เธอกลับมาสักที ฮี เอ็งเปิดข้า ไม่มีจบตรงนี้หรอก ใครให้เอ็งเปิดฮึฮึ คนบันไดอะฮะเอ็งคนบันไดอะฮะฮัลโหลเฮ้ยคนบันไดอะ ฮะ คนบันไดคนบันไดเฮ้ยคนบันได ฮะเอ็งคนบันไดฮะฮะ ต่อยแบบรื้อดิฮะคนบันไดดิเราคนบันได ฮะเราคนบันไดดิเดี๋ยวพูดไปพูดดิเราคนบันได ฮะฮะฮะดับดอดอเออ โอ้ทำไรดิทำไร ต่อยไรดิฮะ อ่ะ ฮิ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  ยอมเป็นวัวเป็นควายที่เธอใช้มาหลอกกัน ยอมเป็นทาสรับใช้ ไอ้สัตว์ชุดเขียวแม่งเป็นเดอะฮักชัวร์ เปลี่ยนชุดเดี๋ยว อือ อือ เฮียก็จะตาย สัตว์กูนึกว่าต่อยกับควายตัวหนึ่ง เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะขเมียงไปเอ๊ะ เป็นไงเจอหมัดกูอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมินะ นะโม ตะสะภควะ
เอ็ดไม่ได้
เฮ้ยยังไม่โตยังไม่โตรอโตก่อน โตตอนไหนวะเนี่ย โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบสามจบ มานี่ยังไม่สามจบมานี่ มานี่เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครบนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธ เอ้ยเหลือตัสสะไอ้หนูตะสะโอเค เฮ้ยฮิ สัตว์ ต่อยควายไปเนี่ยถึงชิบหาย ลูกกูเป็นควาย
ลูกเป็นควายแล้วพ่อ
ฮะ ไปกินอะไรมาลูกสักหนังควายมาหรือไง ไหนพูดกับป้าสิ เราสักหนังควายมาเหรอ
บ้าดีอะไรเนี่ย
สักวิ่งหนีแล้วไอ้เหี้ยต่อยไม่ตายที ไปละ อ่ะงงงงโดดอ่ะแน่มาทางนี้อ่ะแน่ผิดทางลูกมาทางนี้ อ่ะแน่ป้าลงทางนี้ลูกมาดิมาดิ อ่ะแน่อ่ะแน่อ่ะแน่ดักดัก ดักดักดักอ่ะแน่ดักอ่ะแน่อ่ะป้าป้าขึ้นป้าขึ้นต่อลูกป้าขึ้นป้าขึ้นเสร็จป้าโดดงงงงฮึบต่อยไม่โดนฮึบนี่งงงง เฮ้ย อะอะไรอะไรไปไหนลูกไปไหนมานี่อยู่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 นี่ลูกอยู่นี่ กูตายด้วยมือตัวเองเฮ้ย
อ้าว เมื่อไหร่หนูจะได้เวลเนี่ยเวลหนูไม่ขึ้น
โหหนูต่อยสภาพนี้เวลไม่ขึ้นหรอกชาติหน้า จริง ชาติหน้าเนี่ยนะไปดีกว่าป้าไปนอนแล้วนะฝันดีลูก
ไปเนี่ยมาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
อ่ะ โอ้ยให้กูจุ๊บจัง
จุ๊บก่อนมา
โอ้ยจะให้จุ๊บอะไรนักหนา
จุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อน
เอาข้างซ้ายข้างขวาวันนี้
เอาหน้าผาก
หน้าผากอีกโอ้ สิวขึ้นไหมเนี่ย
ไม่
อ่าได้
<laughs>
เรียบร้อยลูก เป็นไง ชื่นใจไหม
ชื่นใจเลยนะ
ถูกลูก
ฝันดีนะบ๊าบ๊ายบายต่อด้วย
ไป สวัสดีลูก ตอดเหรอ
ต่อ
ตอดอะไรเป็นไม่ใช่ปลาไม่ใช่ปลานะลูกตอดไม่ได้ลูกนะนะ
ต่อด้วยต่อ
ปลาไม่ใช่ปลานะลูกนะ
กอด กอด
เหม็นไหมลูก
กอดกอด
อ่ากอด
หลับ
เอ๊ะ
แล้วปานนะ บ๊ายบาย
มาใกล้ลูกป๊ามีอะไรจะบอก
หืม
ป๊าจะบอกว่าพรุ่งนี้
หืม
มากี่โมง
พรุ่งนี้หนูเหรอ
อืม
ดูมาดูมาตอนตอน
อ่ะ
เย็นตอนค่ำๆประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่ม
ถ้ำถ้ำเข้าถ้ำทำไมลูก
สองทุ่ม สองทุ่ม
เข้าถ้ำทำไมลูก
ไม่ได้เข้าถ้
อ่ะ
ำสองทุ่ม
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อะ
กดยังไงวะ อ่ะสองทุ่มใช่ไหม
น้ำ
โอเคงั้นฝันดีลูก
อันนี้ค่ะ โอ